เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่1นะครับลูกกระสุนยิงทะลุเหรียญมาถึง4เหรียญเลยนะครับมีการคดโค้งงอสวัสดีครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะนะครับผมเคยมีประสบการณ์เกือบตายนะครับช่วงที่ผมปวดท้องหนักมากๆเหมือนว่าอีกนิดเดียวมันจะออกมาแล้วอะซึ่งผมก็กั้นใจจนรอดชีวิตมาได้แต่ <laughs> นั่นเป็นเรื่องที่เล็กน้อยไปเลยถ้าเกิดว่ามาเทียบกับเรื่องในคลิปนี้นะครับทุกคนนะก็คือคนที่เขาอยู่ในสถานการณ์คับขันและเขาเกือบตายหรือเกือบบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสจะเป็นยังไงไปดูระหว่างที่พี่แกกำลังอยู่กับปลาฉลามแล้วเกือบโดนทุกคน น้องเห็นคีบแล้วน้องคิดว่าปลานะครับมีคนบอกผมว่าอ๋อที่ปลาฉลามมันลองกัดคนก็เพราะว่ามันคิดว่ามันเป็นปลามันก็เลยกัดดูถ้าไม่ใช่มันก็จะปล่อยนะแต่ใครอยากจะโดนกัดล่ะครับขาของผมคงไม่ใช่ของทดลองที่จะให้น้องลองกินอย่างเด็ดขาดครับพี่คนนี้ขับรถจี๊ปมาด้วยความเร็วสูงระหว่างนั้นนะครับมีต้นไม้ที่จอดเรียบอยู่ข้างทางแล้วเขาไม่ได้สังเกตเหมือนขับไปอย่างเงี้ยไม้มันทิ่มเข้ามาในตัวรถครับและปรากฏว่ามันเกือบโดนคนขับครับผมซึ่งจุดที่จะโดนเนี่ยไม่ใช่จุดสามัญที่ควรจะโดนทั่วไป <laughs> ถ้าคนมีสติมากๆก็คงเหยียบเบรกแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงต้านของต้นไม้นะที่มันหยุดรถคันนี้ไว้นิดเดียวจริงๆไง เขาบอกว่าระหว่างที่กำลังตัดแต่งต้นไม้อยู่นะครับเลื่อยเนี่ยมันลงมาบาดกางเกงเขาครับพอดีมีโทรศัพท์มือถือกั้นไว้อยู่ทุกคนคุณไม่ต้องทำประกันชีวิตคุณแค่มีโทรศัพท์มือถือยังไงก็ตามมันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะทุกคนนะถือว่าไอ้นี้ดวงดีมากดูอย่างโทรศัพท์ยังโดนบาดขนาดนี้ถ้าเป็นเนื้อคนแล้วแบบ จะเจ็บขนาดไหนพี่คนนี้ครับผมขับรถตามรถที่ขนอุปกรณ์การช่างนะครับและปรากฏว่าขวานที่มันอยู่ด้านหลังรถเนี่ยกระเด็นทะลุกระจกมาทุกคนแล้วมันมาปักเหมือนขวานทออะไรอย่างนี้เลยนะและเกือบเข้าหน้าผู้โดยสารข้างๆเลยไม่รู้ว่าเป็นรถบ้านหรือว่าเป็นรถแท็กซี่เขาก็ถือว่าเป็นคนโชคดีมากคนหนึ่งเลยนะทุกคนพี่คนนี้ครับระหว่างที่กำลังเล่นสกีบอร์ดและมีรถสวนเข้ามาพอดีซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากนะทุกคนนี่มันไม่ใช่ทางแบบที่เขาควรจะมาเล่นแบบนี้แต่พี่แกก็เล่นมานะครับแล้วผมว่าเซตฉากเลยทุกคนแต่ไม่ใช่นะแสดงว่าจริงๆแล้วคุณก็มีความสามารถในการมองเห็นอนาคตและก็โกงตายนี่ก็สาเหตุที่ว่าทำไมคุณถึงต้องสวมถุงมือ safety ระหว่างที่ใช้เครื่องมือช่างที่มีความคมมากๆพี่คนนี้เกือบตัดนิ้วของตัวเองครับแต่พอดีว่าถุงมือมันมาถึงก่อนและดูจากแรงและถุงมือที่มันขาดเนี่ยทุกคนน่าจะทะลุเนื้อลงไปถึงแกนกระดูกเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันโดนจริงๆนะเวลาจะทำเรื่องเกี่ยวกับอันตรายแล้วก็ควรต้องใส่อะไรที่มันเป็น safety แบบนี้นะทุกคนนะคุณปฏิบัติถูกคุณก็เลยไม่เป็นไรไงระหว่างที่มีการแข่งขันเบสบอลนะครับผมทีมฝ่ายตีเนี่ยก็เหวี่ยงไม้แล้วเหมือนกับว่ามันหลุดมือนะครับกระเด็นไปสู่ผู้ชมด้านหลังแล้วก็มีซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ในชีวิตจริงของเรายื่นมือออกมาบังหน้าเด็กเอาไว้ฉากแม่งอย่างกับโปรโมทหนังซูเปอร์แมนเลยหรือแบบมีโลโก้แปะขึ้นมาว่าคุณก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ถ้าไม่มีพี่ผู้ชายคนนี้กับแขนที่มีเส้นเลือดใหญ่ๆของเขามาปิดป้องแล้วก็ป้องกันไว้ผมรับรองว่าเด็กคนนี้เบ้าตาแตกแน่นอนระหว่างที่คุณพกเหรียญไปในกระเป๋าคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเหรียญนั้นจะช่วยชีวิตคุณยังไงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่1นะครับลูกกระสุนยิงทะลุเหรียญมาถึง4เหรียญเลยนะครับมีการคดโค้งงอหลังจากนั้นครอบครัวนี้ก็เก็บเหรียญเอาไว้เลยซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่มีบุญคุณมากไม่งั้นอาจจะไม่มีลูกหลานเขาในยุคนี้เลยนะครับศักดิ์สิทธิ์กว่าบารมีหลวงปู่เข็มกองไฟยาวประมาณ8เมตรอีกนะทุกคนนะ ระหว่างที่กำลังชิลๆอยู่ในสนามกอล์ฟเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าอันตรายจะมาเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่คนนี้จิบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบาๆปรากฏว่ามีลูกกอล์ฟตีเข้ามาที่กระป๋องเบียร์เป๊ะๆและก็ save มือของแกได้อย่างดีใช่ครับอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บถึงขั้นฟกช้ำนะครับแล้วนึกเป็นมือคนอ่ะมันอาจจะไม่ฉีกอ่ะแต่ผมว่าคุณจะใช้งานมือของคุณไม่ได้อีกนานและยิ่งเป็นมือข้างที่ถนัดด้วยเราก็อาจจะสูญเสียความควบคุมทำอะไรที่สำคัญสำคัญในชีวิตไม่ได้เลย <laughs> ทำไมเราคิดดีไม่ได้เลยว่าสูญเสียมือแล้วแบบทำอะไรไม่ได้อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สุดยอดมากๆนะครับนี่คือกระเป๋าหนังแบบเหนียวมากๆนะครับคือเป็นลูกของแม่เขานะครับที่มาปกป้องและป้องกันจริงๆมันต้องเป็นที่กระเป๋าด้วยแหละเพราะว่าทั้งกระเป๋าเอยทั้งเหรียญที่อยู่ในกระเป๋ามันเป็นไปได้หมดนะครับมันชะลอลูกกระสุนผมอยากมีประสบการณ์แบบนี้บ้างว่ะแบบว่าประสบการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะตายนะต้องแบบรอดด้วยนะโอเคป่ะระหว่างที่เขาเดินมาเช็คการก่อสร้างที่บ้านของเขานะครับเขาใส่รองเท้ามาและเหยียบเข้ากับสกรูที่มันแพมออกมาจากไม้เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่าถ้าคิดว่าเป็นตะปูอันเดียวก็อาจจะแบบก็เป็นแผลเดี๋ยวก็หายแต่นี่4อันนะทุกคนเดินไม่ได้นะครับถ้าได้ลองตำเข้าไปในขาสักหนึ่งทีอ๋อ save ค่ารักษาพยาบาลของคุณได้ไปอีกหลายพันบาทเลย Safety First ปลอดภัยยังไงอีกหนึ่งภาพที่ยืนยันทุกคนก็คือเบ้าตาแตกครับแล้วพี่แกลองใส่ให้ดูนี่อาจจะเป็นภาพอันตรายนะแต่เรามาเป็นเคสการศึกษากันดีกว่าทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่เรียนสายช่างเนี่ยผมจบช่างมาช่างยนต์นะเว้ยพี่จบช่างยนต์มานะใครจะพูดอะไรคอมเมนต์อะไรก็ดูให้มันดีนะครับน้องๆ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับแต่ว่านี่แหละทุกคนสาเหตุที่เราต้องใส่นะเพราะมันเข้าตาเนี่ยการจะเปลี่ยนลูกตามันไม่ได้ง่ายเหมือนในหนังที่แบบเอามีคนบริจาคดวงตาให้กับคุณครับนึกภาพตรงข้ามกันเป็นคุณอยากจะบริจาคดวงตาให้กับใครไหมคงไม่มีดวงตามาเปลี่ยนง่ายๆอย่างแน่นอนพี่คนนี้ปลูกบ้านริมเขาคิดว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศดีๆครับแต่หารู้ไหมครับผมว่าภัยร้ายคืบคลานมาจากบนเขาถ้าเป็นผมคงนั่งภาวนาว่าพระเจ้าท่านสำแดงเดชให้ลูกเห็นสินะว่าเราจงมีความถ่อมตนและเมตตาใช่ครับและเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะว่าระหว่างนั้นไม่มีคนอยู่ในจุดที่มันไถลงมาทุกคนนะแล้วมันประจวบเหมาะกับว่าโซนฝั่งที่ระเบิดเนี่ยมันเป็นโซนบ้านเล็กนะทุกคนมันไม่ใช่โซนใหญ่ที่คนเขาอยู่กันเพราะงั้นก็เลยรอดแต่สิ่งของก็เสียหายถ้าเป็นผมคงไม่คิดเสียดายครับก็คือดีใจที่รอดมาได้กูไม่ตายแล้วเหมือนอุกกาบาตลงมาเลยเนาะถ้าบอกว่านี่มาจากนอกโลกผมก็คงจะคิดแบบนั้นครับผมเพราะบ้านหายไปแถบนึงเลยพี่คนนี้รถเสียหลักกลางทางเหวนะครับและรอดขึ้นมาได้เพราะว่ารถไปหยุดตรงนั้นพอดีผมไม่มั่นใจว่าประเทศนี้คนขับนั่งประตูซ้ายหรือประตูขวาแต่ถ้านั่งประตูซ้ายรับรองครับมีฉี่ราด <laughs> อันนี้ยังมีสติอ่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าด้วยบารมีของหลวงปู่เข็มหรืออะไรก็ตามเขารอดจากเหตุการณ์นี้แล้วก็มีกู้ภัยมาช่วยดึงรถออกครับผมอาจจะช็อกแล้วก็สลบอยู่ในรถก็ได้นะนักสเก็ตบอร์ดคนนี้ครับด้วยความสนุกของเพื่อนๆเนาะ เกือบไปแล้วนะนิดเดียวแบบ มันสร้างความเดือดร้อนก็จริงนะครับแต่ถ้าพูดชื่นชมสติของเขานี่คือสติดีมากนิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะเกือบไปเฝ้ายมบาลขับรถอยู่บนท้องถนนอยู่ดีๆแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ารถข้างหลังของเรามันแบกสังกะสีมาด้วยสังกะสีไหลทะลุเข้ามาครับลอดผ่านบ่าไปแบบฟูสฮะ <laughs> ถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์นี้นะทุกคนอย่าว่าแต่ฉี่เลยครับอึก็คงลาดนะครับหลังจากซ่อมรถเสร็จแล้วฝากล้างอึให้ผมด้วยนะเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องจำฝังใจไปอีกนานเคยไหมครับกุญแจหล่นระหว่างซี่ท่อระบายน้ำและมันไม่ตกลงไปถือว่าคุณทำบุญมาได้ดีคนเหล่านี้คือคนที่มีบุญด้วยศาสนาเบคอนผมเดาได้เลยว่าพระเจ้าอยากให้คุณมากินเบคอนต่อนี่คือประสงค์ของเบคอนนะครับเพราะฉะนั้นรีบเอากุญแจเนี้ยไปไขบ้านหรือไขล็อกอะไรก็ตามเอาของในนั้นไปแลกกับเบคอน <laughs> แล้วมีคนเข้าศาสนาเบคอนกับผมนะปิดกันด้วยภาพสุดท้ายนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีแต่เด็กหนุ่มคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเขาโชคดีจริงๆ <laughs> ล้อเล่นเลยครับผมก็เอาเป็นว่ามันเป็นภาพขำขันแล้วกันนะครับทุกคนสนุกดีเอาเป็นว่าจบคลิปแล้วอยากให้ทุกคนมาแชร์ว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทุกคนเกือบเสี่ยงตายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีที่เรารอดจากเหตุการณ์นั้นได้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้านล่างครับส่วนใครไม่มีหรือรู้สึกว่าดีใจจังเลยที่เขารอดมาได้ฝากกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ